ถูกภรรยานอกใจแถมลูกยังไม่ใช่ลูกของตัวเองเลยสักคน กลายเป็นเรื่องราวสุดช็อกเมื่อนายเฉินวัย สี่สิบห้า ปี ชาวมณฑลเจียงซีประเทศจีนที่ได้แต่งงานกับภรรยามานานถึง สิบหก ปีแล้ว แต่กลับโดนนอกใจมาโดยตลอด นายเฉินได้ให้สัมภาษณ์กับรายการโทรทัศน์สำนักหนึ่งว่าตลอดเวลาที่แต่งงานกันเขาต้องไปทำงานไกลบ้าน และภรรยาก็ไม่เคยทำให้เขาไม่ไว้ใจเลย แต่ไม่นานมานี้เธอเริ่มไม่ยอมรับสาย เริ่มไม่รับวิดีโอคอลที่เขาติดต่อไป จนกระทั่งเขาลองติดตามเธอจาก จี พี เอส จนกระทั่งพบว่าวันที่ หนึ่ง มีนาคม เธอนั้นอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่ง เขาจึงแอบไปดักรอที่โรงแรมดังกล่าว ก่อนจะพบว่าเธอนั้นออกมาโรงแรมกับชายอีกคน เฉินเก็บความลับที่เพิ่งจับได้นี้เอาไว้ก่อน เพราะไม่อยากใช้ชีวิตครอบครัวต้องพังทลาย แต่เขานั้นเริ่มสืบต่อไปเรื่อยๆ จนไปถึงการพิสูจน์ ดี เอ็น เอ ของลูกๆทั้งสามคน และผลก็ออกมาระบุว่าเด็กที่เขาเลี้ยงมาทั้งสามคนนั้นไม่ใช่ลูกของเขาเลยสักคน ซึ่งทำเอานายเฉินนั้นแทบล้มทั้งยืนกันเลยทีเดียว จึงตัดสินใจไปถามความจริงจากปากภรรยา แต่กลับโดนภรรยากดและขาดการติดต่อหายไปเลย ตามหาที่ไหนก็ไม่เจอจนต้องออกมาขอร้องสื่อขอให้ช่วยตามหาครอบครัวของเขาด้วย จนในที่สุดรายการโทรทัศน์ก็สามารถติดต่อภรรยาของเฉินได้ ซึ่งเมื่อได้คุยกันทางฝ่ายภรรยาก็ออกอาการไม่พอใจอย่างชัดเจน และได้โต้แย้งว่าเธอไม่คิดว่าสิ่งที่เธอทำนั้นมันคือการนอกใจ และต่อว่าสามีของเธอที่ใจแคบ ที่คิดจะหย่ากับเธอเพียงเพราะรู้ว่าลูกที่เลี้ยงมานั้นไม่ใช่ลูกของตนเอง เธอยังถามสามีอีกด้วยว่ามีสำนึกบ้างไหม แค่พอรู้ว่าเด็กๆไม่ใช่ลูกแท้ๆก็ถึงกับจะทิ้งกันไป งานนี้ทำเอาคนที่ได้ดูรายการรวมถึงชาวเน็ตต่างมากก็โจมตีภรรยากันอย่างดุเดือดว่าพฤติกรรมที่เธอทำกับสามีมันสุดจะรับไหว และเชียร์ให้นายเฉินฟ้องหย่าเรียกค่าเสียหายให้หนักๆไปเลย เพราะยังไงก็ชนะแน่ๆ